สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของครูทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูตั้มนะครับ และวันนี้นะครับคุณครูก็มีความรู้ที่จะมาสอนนักเรียนเพิ่มเติมจากคาบเรียนที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปนะครับ และคาบเรียนที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนกันไปนั่นก็คือเรื่องของคำสรรพนามใช่ไหมครับ วันนี้นะครับครูก็มีความรู้ที่จะมาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามก็คือ หน้าที่ของคำสรรพนามที่ใช้ในประโยคนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปทบทวนความหมายของคำสรรพนามกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับคำสรรพนามนะครับก็คือคำที่ใช้แทนนะครับ แทนตัวผู้พูดนะครับ แทนตัวผู้ฟัง หรือแทนผู้ถูกกล่าวถึงนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นคนสัตว์และสิ่งของ และสาเหตุที่จะต้องมีคำสรรพนามใช้ในวิชาภาษาไทย ก็เพื่อที่เราจะไม่ต้องกล่าวชื่อคำสรรพนามที่เราใช้ในประโยคนั้นนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหลายครั้งนะครับ จึงต้องมีคำสรรพนามขึ้นมาใช้แทนตัวผู้พูดผู้ฟังแล้วก็ผู้ถูกกล่าวถึงที่เรามีในประโยคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมโดยตัวอย่างนะครับ นักเรียนจะเข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูเกี่ยวกับชนิดของคำสรรพนามที่ได้สอนไปที่เมื่อคาบที่แล้วนะครับ เรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับคำสรรพนามนะครับ ที่ครูบอกไว้ว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เนี่ยเรียนแค่1ชนิดนะครับ นั่นก็คือ ชนิดของคำสรรพนามนะครับ ที่นักเรียนต้องเรียนนะครับ มีชนิดเดียวก็คือคำชนิดบุรุษนะครับสรรพนามนั่นเองนะครับ ในวงเล็บนี่คือคำอ่านนะครับ บุรุษก่อนบุรุษสรรพนามนะครับ ซึ่งบุรุษสรรพนามนะครับ ก็แบ่งแยกย่อยไปอีก3ชนิด ได้แก่ 1.1 นะครับ บุรุษสรรพนามที่1นะครับ ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดใช่ไหมครับนะครับคำสรรพนามใดบ้างครับที่เป็นคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดที่ครูได้สอนไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับยังพอจำกันได้ไหมเอ่ยครับเช่นนะครับ ได้แก่คำว่าฉัน ผม ดิฉัน ข้าพเจ้า ข้า นะครับ เรา แล้วก็ กูนะครับก็เป็นแต่ว่ากูคำนี้เป็นคำไม่สุภาพนะครับนักเรียนไม่ควรใช้นะลูกนะแต่ว่าครูยกตัวอย่างให้เพื่อให้นักเรียนได้รู้ว่าคำนี้เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะครับ แล้วก็ ข้าพระพุทธเจ้า กับอาตมา ถ้าเป็นพระนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ คำว่า อาตมานะครับ ต่อไปครับเป็น ชนิดที่2นะครับก็คือ บุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามที่2นะครับใช้แทน ใครลูกใช้แทนตัวผู้ฟังนั่นเอง นะครับได้แก่คำว่า แก เธอ คุณ นะครับท่าน นาย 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 แล้วก็พวกนะครับจำพวกที่เป็นมากกว่า1คนนะครับพวกคุณ พวกเธอ พวกแก นะครับ คำเหล่านี้ที่มีคำว่าพวกนะครับหมายคำเหล่านี้นะครับที่มีเติมคำว่าพวกไว้ด้านหน้าแสดงว่า ต้องมีผู้ฟังที่มากกว่า1คนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับชนิดที่3นะครับก็คือ บุรุษ สรรพนาม ที่3นะครับใช้แทนใครลูก ใช้แทนผู้ถูก พูดถึง ใช้แทนผู้ถูกพูดถึงนะครับ ได้แก่คำว่า คำว่าท่านนะครับถ้านักเรียนสังเกตดีๆคำว่าท่านเนี่ย นะครับจะมี2จะสามารถเป็นได้ทั้ง2ชนิดเลยมันขึ้นอยู่กับบริบทหรือประโยคที่นักเรียนใช้นะครับ คำว่าท่านคำว่ามัน คำว่าพวกเขา คำว่าเขา นะครับคำว่าพระองค์ หรือพระองค์ท่าน นะครับเป็นต้น นะครับคำเหล่านี้นะครับเป็นคำ ในชนิดของบุรุษสรรพนามแต่ละชนิดนะครับตั้งแต่บุรุษที่1บุรุษที่2บุรุษที่3นะครับที่ใช้แทนตัวผู้พูดแทนตัวผู้ฟังแล้วก็แทนตัวผู้ถูกกล่าวถึงนั่นเองนะครับ ถ้า ทบทวนความรู้เกี่ยวกับชนิดเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับเข้าถึงเนื้อหาวันนี้ที่ครูจะสอนเลยนะครับนั่นก็คือของในส่วนของหน้าที่ของคำสรรพนามที่ใช้ในประโยคนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับในภาษาไทยก็มีหลากหลายหน้าที่นะครับแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาที่3นะครับเหมือนเดิมเลยเหมือนกับคำนามเลยที่ครูเคยบอกไปว่าคำนามเราก็จะเรียนแค่หน้าที่ของคำนามเนี่ยแค่2ชนิดคำสรรพนามก็เช่นเดียวกันครับคำสรรพนามในระดับชั้นป.3 นะครับเราจะเรียนหน้าที่เกี่ยวกับคำสรรพนามนะครับหน้าที่ของคำสรรพนามเนี่ยแค่2หน้าที่นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ หน้าที่แรกนะครับของคำสรรพนามในประโยคก็คือเป็น ใครพอจะเดาได้มั้งครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ หน้าที่แรกนะครับก็คือเป็น ประธาน ของประโยคนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหน่อยเดี๋ยว นักเรียนจะมองไม่เห็น นะครับเป็นประธานของประโยค นะครับซึ่งประธานจะต้องเป็นยังไงครูเคยบอกแล้ว คำที่จะเป็นประธานได้ก็คือคำที่ทำไมลูก ประธาน ก็คือผู้กระ ทำ นั่นเองประธานคือผู้กระทำใช่ไหมครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มเติมกันต่อไปแต่ก่อนอื่นเรามาดูชนิดที่2ก่อนนะครับชนิดที่2ของ คำ ชนิดที่2ของคำสรรพนามนะลูกนะชนิดที่2ก็คือ เป็น เป็น กรรมของประโยคนั่นเองนะครับทำหน้าที่ เหมือนคำนามเลยนะครับ อ่ะ อีกสักรอบนะครับคำว่ากรรมนะครับกรรมในประโยคคืออะไรลูก จะเป็นคำที่จะเป็นกรรมได้นั้นก็คือคำที่ เป็น ผู้ ถูก กระทำนั่นเอง นะครับ สำหรับหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับในส่วนของป .3 จะเรียนแค่2หน้าที่ก็คือ 1. ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคและ2นะครับทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนจะได้เข้าใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น สีสันสวยงามนะครับมีรูปภาพให้นักเรียนได้เห็นภาพตามไปด้วยนะเรามาดูตัวอย่างแรกเลย ฉันเล่นคอมพิวเตอร์ นะครับประโยคนี้ นะครับฉันเล่นคอมพิวเตอร์ นะครับคำสรรพนามคือคำว่าฉันนั่นเองนะครับคำว่าฉัน อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอ่ะ อันนี้นะคือหน้าที่แรกใช่ไหมครับที่ครูยกตัวอย่างมาหน้าที่แรกคืออะไรเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้ว เป็น ประธาน ของประโยค นะครับตัวอย่างแรกนะครับ ฉันเล่นคอมพิวเตอร์ ครูบอกไปแล้วว่าประธานตัวนี้ก็คืออะไรลูกผู้ กระทำ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่าฉันเป็นคำสรรพนามเป็นผู้ที่แสดงอาการหรือเป็นผู้ที่กระทำคำว่าฉันคำนี้ที่เป็นสรรพนามก็คือทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับนกมันกำลังป้อนอาหารลูกนะครับ ครูบอกแล้วว่าคำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามใช่ไหมครับใช้แทนคำนามก็คือนกคำว่ามันตัวนี้ก็คือคำสรรพนามมันตัวนี้ใช้แทนมันคือใครมันกำลังป้อนอาหารลูกแสดงว่ามันก็คือแทนตัวของแม่นกที่เป็นคำนามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแม่นกนะครับเป็นผู้แสดงการกระทำแสดงว่าคำว่ามันในที่นี้ที่แทนตัวของแม่นกเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นประธาน นะครับ ตัวอย่างที่3ครับ เธอวาดรูปให้พ่อนะครับเธอวาดรูปให้พ่อคำสรรพนามคำนี้คือคำว่าเธอนั่นเองเธอในตัวนี้นะครับคำว่าเธอตัวนี้ก็คือแทนเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับที่เป็นคนวาดรูปให้คุณพ่อนะครับซึ่งคำว่าวาดรูปเธอวาดรูปเธอนะครับเป็นคำสรรพนามที่แสดงการกระทำหรือแสดงการ เป็นคนวาดรูปเพราะฉะนั้นคำว่าเธอที่เป็นคำสรรพนามก็คือ ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนั่นเองนะครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ 4 นะครับ พวกเราร้องเพลงนะครับผู้ที่แสดงอาการนะครับก็คือพวกเราซึ่งพวกเราคำนี้เป็นคำสรรพนามเพราะฉะนั้นคำว่าพวกเราพวกนี้คำนี้ก็คือแทนหมดเลยทั้ง3คนนี้เลยนะครับพวกเราร้องเพลงเพราะฉะนั้นคำว่าพวกเรา นะครับแสดงอาการเป็นผู้แสดงการกระทำร้องเพลงก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยเป็นประธานของประโยค นะครับพอจะเข้าใจนะครับต่อไปนะครับตัวอย่างสุดท้ายเลยเขาปลูกต้นไม้นะครับเขาคำนี้เป็นคำสรรพนามครับใช้แทนเด็กผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคำนามใช้แทนคนนะครับ เสร็จปุ๊บ พอใช้แทนเด็กผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เขาแสดงอาการอะไรลูกปลูกต้นไม้แสดงว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับที่ใช้คำว่าเขาเนี่ยแทนเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นประธานเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังแสดงอาการหรือการกระทำในการปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับนักเรียนต้องดูว่าคำสรรพนามคำนั้นทำหน้าที่เป็นผู้กระทำหรือเปล่าถ้าทำหน้าที่เป็นผู้กระทำก็แสดงว่าคำสรรพนามในประโยคนั้นเป็นประธานของประโยคนั่นเอง นะครับดูให้ดีคำสรรพนามจะยากกว่าคำนามนิดนึงนะลูกนะ ต่อไปมาดูหน้าที่สุดท้ายนะครับหน้าที่สุดท้ายของคำสรรพนามนั่นก็คือทำหน้าที่เป็นกรรม ของประโยคนะครับเป็นกรรมของประโยคนั่นเอง กรรมครูบอกไปแล้วกรรมของประโยคคืออะไรลูก กรรมคือผู้อะไรผู้ถูก กระทำไม่ใช่ผู้กระทำนะเป็นผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้น มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ครูกำลังสอนหนังสือพวกเขา นะครับ ครูนะครับครูก็คือผู้หญิงนะครับที่ชูรูปอยู่ส่วนสอนหนังสือนะครับก็เป็นคำกริยานะครับส่วนพวกเราคำนี้ นะครับพวกเราเนี่ยโดนคุณครูสอนหนังสือคำว่าโดนสอนก็แสดงว่าเราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นคำว่าพวกเราคำนี้ที่เป็นคำสรรพนามเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเอง นะครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่2นะครับ พ่ออาบน้ำให้มันคำนี้ก็คือแทนหมานั่นเองนะครับคำว่าพ่ออาบน้ำให้มันเนี่ยมันก็คือหมาเนี่ยโดนอาบน้ำโดนพ่อเนี่ยอาบน้ำให้แสดงว่าหมาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนะครับ ผู้ถูกกระทำก็แสดงว่าคำว่ามันตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนั่นเอง ต่อไป ประโยคที่3นะครับเพื่อนดีดกีตาร์ให้ผมฟังนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเพื่อนแน่นอนเลยเพื่อนก็ต้องเป็นคนนี้ถูกไหมครับเพราะว่าเพื่อนเป็นคนดีดกีตาร์ส่วนคำว่าผมคำนี้ก็จะแทนผู้ชายคนที่นอนอยู่ตรงนี้ พอแทนเสร็จปุ๊บคำว่าผมเนี่ยเป็นคำสรรพนามเพื่อนเป็นคนดีดกีตาร์ให้ฟังเราเนี่ยเป็นคนถูกฟังต้องฟังเป็นคนที่ต้องฟังเพื่อนดีดเพราะฉะนั้นผมที่เป็นคำสรรพนามคำนี้ก็เป็นผู้ที่ถูกกระทำเพราะฉะนั้นคำว่าผมก็ต้องเป็นกรรม นั่นเองนะครับ ยากนิดนึงนะ นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะลูกนะตั้งใจศึกษานะลูกนะต่อไป ตัวอย่างที่เท่าไหร่ตัวอย่างที่4นะครับแม่ตีเขาเพราะดื้อ นะครับแม่ตีเขาเพราะดื้อคำว่าแม่ก็แน่นอนแม่ก็จะต้องแทนผู้หญิงคนที่ถือไม้ใช่ไหมลูกส่วน เขาคำนี้เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนเด็กผู้ชายคนนี้ที่โดนตีใช่ไหมครับ เขาโดนตีแสดงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำถ้าเขาเป็นผู้ถูกกระทำแสดงว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนั่นเอง นะครับต่อไปมาดูตัวอย่างที่5กันเลยนะครับ หมากัดขาเขา นะครับหมาก็คือแทนหมานั่นแหละปกตินะครับส่วนคำว่าเขาคำนี้เป็นคำสรรพนาม เขาในที่นี้ก็คือเด็กคนผู้ชายเสื้อแดงตัวนี้ที่ถูกอะไรลูกถูกหมากัดเพราะฉะนั้นการที่หมา กัดผู้ชายคนนี้แสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็ถูกกระทำ ถูกหมากัดเพราะฉะนั้นคำว่าเขาก็เลยกลายเป็นกรรมของประโยคนั่นเอง นะครับตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ แม่กอดฉัน นะครับแม่กอดฉันแม่ก็คือผู้หญิงคนนี้ส่วนฉันก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ คำว่าฉันเนี่ยเป็นคำสรรพนามใช่ไหมลูกพอเป็นคำสรรพนามปุ๊บแต่คำว่าฉันตัวนี้แทนไอเด็กผู้ชายคนนี้ ซึ่งโดนกอดนะครับแสดงว่าโดนแม่กอดแสดงว่าเป็นผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นคำในประโยคนี้คำว่าฉันก็คือ คำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็น กรรมนั่นเอง นะครับ ง่ายๆเองแค่นี้เอง2อย่างหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับแบ่งออกเป็น2ชนิดนั่นก็คือเป็นประธานของประโยคซึ่งประธานก็จะต้องเป็นผู้กระทำนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคซึ่งกรรมก็จะต้องทำนะกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนั่นเองนะครับนักเรียนต้องอ่านและต้องตีโจทย์ต้องตีความให้ดีนะครับว่าคำสรรพนามไหนที่เป็น ผู้กระทำ หรือคำสรรพนามไหนที่เป็นผู้ถูกกระทำนะครับนักเรียนก็จะสามารถแยกออกว่าคำสรรพนามไหนที่เป็น ถ้าคำสรรพนามไหนที่เป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้แสดงอาการกิริยาเนี่ย คำสรรพนามนั้นในประโยคก็จะทำหน้าที่เป็นประธานส่วนคำสรรพนามในประโยคคำใดที่เป็นผู้ถูกกระทำนะครับก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมนั่นเองนะครับ มันจะมีความหมายคล้ายๆกับคำนามเลยหน้าที่ของคำสรรพนามนะครับ ก็จบลงประมาณนี้นะครับ ส่วนนักเรียนคนใดที่นะครับไม่เข้าใจก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาถามครูกันได้ นะครับเดี๋ยวครูจะพอนักเรียนดูคลิปวิดีโอการสอนอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำ นะครับสำหรับการสอนในส่วนของคำสรรพนามก็ได้จบลงไปแล้วเพราะเราได้เรียนครบกันแล้วเกี่ยวกับทั้งความหมายลักษณะของคำสรรพนามแล้วก็หน้าที่ของคำสรรพนามในประโยคครบไปแล้วนะลูกนะเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเรียนออนไซต์ได้หรือมาเรียนที่โรงเรียนได้นะครับครูก็จะทบทวนเรื่องนี้ให้ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับจนกว่านักเรียนจะเข้าใจ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องคำสรรพนามเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนักเรียนคนใดนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาถามครูกันได้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอจบการสอนเรื่องคำสรรพนามในภาษาไทยเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ